ทุกคนเคยฝันที่จะเป็นยอดมนุษย์ อยากได้พลังพิเศษแบบในหนังหรือในหนังสือการ์ตูนที่เราอ่าน คุณอยากได้พลังพิเศษแบบไหน อยากแต่งตัวละครอย่างไร นี่เลย The Sims สี่ นะครับ เขามีกิจกรรมพิเศษนะครับ โดยสร้างตัวละครของเพื่อนๆใน The Sims เพียงแค่เพื่อนๆโพสต์ภาพตัวละครที่สร้างขึ้นมา ลงใน Facebook หรือ ไอ จี เพื่อนๆได้เลย พร้อมระบุพลังพิเศษที่ตัวเองอยากได้ และติดแฮชแท็กคำพวกนี้ลงไปนะครับ อย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยนะ แค่นี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับ เป็นภาคเสริมของ The Sims สี่ ไปได้เลย กิจกรรมจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ แล้วก็จะประกาศผู้ชนะวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนใน YouTube Community ช่องต่อตอปิโดนั่นเอง
Crime and deviant.
อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม The Sims สี่ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณยาย Granny ได้ทำธุรกิจเปิดร้านอาหารที่ริมชายหาดอ๋อเป็นยังไงล่ะ สวยงามไหมล่ะทุกคน แต่ไม่มีคนมากินเลย <laughs> วันนี้นะครับเปิดร้านวันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนี่ครับนี่คือห้องครัวนะครับสำหรับเชฟเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้รับสมัครเชฟเลยนะ ภายในร้านก็จะมีที่นั่งเหมือนกันนะสำหรับใครที่ไม่อยากจะนั่งข้างนอกเนี่ย ก็บรรจุคนได้ประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด คนนะครับ ประมาณนี้ภายในร้านของคุณยายเนี่ยเราก็มีห้องน้ำมาให้ด้วยนะนี่
Oh my goodness.
มีอ่างล้างมือ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นห้อง วี ไอ พี นะครับสำหรับแขก วี ไอ พี ของคุณยายนั่นเอง มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดร้านเป็นแบบทางการดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้เรารับพนักงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแผนกแคชเชียร์แล้วก็มีผู้จัดการร้าน ลูกค้าของเราก็ศูนย์คนนะครับ นี่แนะนำเธอคนนี้ดีกว่า เขามีอาชีพเก่าเป็นนักเวทนะแม่มด แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาสมัครเป็นเชฟของร้านคุณยาย Granny นะครับเริ่มมีลูกค้าทยอยเข้ามาแล้ว ตอนนี้เนี่ยคุณยาย Granny เนี่ยเวลาว่างนะครับ ก็จะฝึกวิชาแวมไพร์ อย่างเช่นพลังอย่างนี้จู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 และเวลาว่างของคุณยายเนี่ยจะชอบนั่งสมาธินะ จะได้มีพลังในการคิดเมนูใหม่ๆออกไงล่ะ ยังไม่พอนะครับ ความสามารถคุณยายเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ด้วย นี่ไง เอาไว้สอดแนมภายในร้านนะครับ ใครที่เป็นพนักงานบริการไม่ดีเนี่ย คุณยายก็จะสอดส่องดูแล แล้วก็จะเจอบทลงโทษนั่นก็คือ คุณยายจะดูดเลือดให้หมดตัวนั่นเอง
คุณยายจะดูดเลือดให้หมดตัวนั่นเอง
และใครที่คิดจะหนีแล้วก็หนีไม่ทันคุณยายแน่นอน เพราะคุณยายเนี่ยเป็นคุณยาย speedrun นะครับ <laughs> ดูวิ่งไวมากๆ เป็นแวมไพร์คุณยายที่ไวสุดๆเลยนะครับทุกคน นี่เธอไปไหนมาเนี่ย ไม่ออกมาต้อนรับลูกค้าเลยเหรอ ฉันจะลงโทษเธอเป็นตัวอย่างกับพนักงานนะลายเวทดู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 มนต์สะกดแล้วก็จืดจืดดูดเลือดขีบ ฉันจะทำให้แค่เธอสลบก็พอนะ เธอไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ฉันจะทำให้เธอเนี่ยเป็นพนักงานของฉัน ไปตลอดกาลเลย นี่จัดที่พักให้ฉันด้วยนะ ฉันว่าฉันจะไปพักร้อนสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ทุกคนตอนนี้เนี่ย Granny จะมาพักที่ดาวบาตูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ย The Sims สี่ เนี่ยเขานำแพ็กเสริมเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Star Wars นั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้ชีวิตเป็นเจไดหรือซิธก็ได้ สิ่งที่ฉันจะทำอย่างแรกในดาวบาตูก็คือ ตดนั่นเองตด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 นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยไม่ได้มาพักผ่อนหรอก แต่คุณยายจะมาสืบร้านอาหารของดาวดวงนี้ มาดูซิว่าสูตรอาหารร้านนี้เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ละเมนูเนี่ยสุดแปลกมากๆเลย ขอชิมหน่อยละกัน เก็บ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 อร่อยมากเลย ฉันขอถามทางหน่อยร้านเครื่องดื่มไปตรงไหนเนี่ย ที่นี่นะครับก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มเหมือนในหนัง Star Wars เลย ซึ่งคุณยายเนี่ยจะมาขโมยสูตรเครื่องดื่มของที่นี่นั่นเอง การตกแต่งภายในร้านก็ดูสวยงามดีนะครับ ภายในร้านเนี่ยก็จะมี robot คอย entertain ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาก็จะได้ฟังเสียงดีเจคนนี้เปิดเพลงนั่นเอง ฉันนี่ช่างฉลาดจริงๆ มาสมัครงานเป็นบาร์เทนเดอร์ที่นี่ อุ๊ยเดอร์ที่นี่ อุ๊ยเดอร์ที่นี่ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยเจ้านายมา เกือบไปแล้ว ดีนะเจ้านายไม่เห็น ฉันเนี่ยสมัครเป็นบาร์เทนเดอร์ที่นี่แล้วก็มาขโมยสูตร ฮ่าฮ่ารับรองนะ ร้านฉันต้องขายดีแบบสุดๆไปเลย ว่าแต่นี่มันใส่ยังไงเนี่ย เติร์ดเติร์ดอุ๊ย ลูกค้ามา เอ้าโดนดุซะกันทุกคน อย่าให้กลับไปดาวของฉันนะ ฉันจะดูดเลือดให้เกลี้ยงเลย แม่สาวน้อย ว่าแต่ไอ้นี่มันชงยังไง เอ๊ยยานลำนี้มันราคาเท่าไหร่นะ ฉันจะเอากลับไปขายที่โลกแล้วก็บวกราคาเพิ่ม เรามาดู outfit ของ Star Wars กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากๆเลย บางอันก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะของเรา ดู มันก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะ เหมือนในหนังเป๊ะๆเลยทุกคน ส่วนบนหัวเนี่ยก็มีให้ใส่เหมือนกันนะนี่ เราก็สามารถแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ แกใช่ไหมที่ขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปอ่ะ ฉันเห็นแกขโมยนะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ เอาคืนมานะของฉัน ของฉัน นั่นมันกระเป๋าที่ฉันซื้อมาแพงมากๆเลยนะ น้อยแน่ อย่าให้ฉันได้ดูดเลือดที่เมืองนี้นะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันล่ะ นี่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 ตีเลยตีเลย เดี๋ยว คุณยายไปโกรธอะไรวะเนี่ย มาเมืองนี้แล้วป่วนสุดๆไปเลย นี่อย่ามาแย้มกับฉันละกันล่ะแน่นอนครับแพ็ค Star Wars ก็ต้องมี อาร์ ทู ดี ทู ด้วยนี่ต้องกลับบ้านไปกับฉันนะเอาไปดูดฝุ่นที่บ้านฉันหน่อยอ่ะ ลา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 อุ๊ย ดาบ Star Wars นี่นะนี่แกเอาดาบ Star Wars มาให้ฉันนะแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะฉันคือแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่นะถ้าแกไม่ให้ฉันละก็ฉันจะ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  เออ กลัวแล้วจ้าโอ๊ะ ทำไมพลังมันเยอะอย่างนี้ ไปก็ได้ไม่เอาแล้ว นี่หลอนฉันไปพักร้อนมาสองสามวันทำไมคนเข้าร้านมาแค่สองคนเองหรือว่าฝีมือของเธอจะไม่ได้เรื่องเนี่ยฮะบอกให้ฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆฉันอุตส่าห์ไปขโมยสูตรจากดาวดวงอื่นมานี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ฉันว่านะเธอไม่น่าจะไหวแล้วมั้งหรือกลับไปที่สถาบันแม่มดของเธอเนี่ยเออตายแล้ว นี่เธอทำอาหารตกพื้นไม่ได้นะเอาละฉันไม่ไหวกับเธอจริงๆฉันขอโทษทีเถอะฉันไล่เธอออกกลับไปฝึกเป็นแม่มดของเธอซะเถอะเธอไม่คู่ควรกับร้านของฉันร้านที่ชื่อดังของฉันไปเลยจะไปไหนก็ไป นี่คิดจริงๆเหรอว่าฉันจะยอมง่ายๆนี่ฝีมือมีแค่นี้จริงๆเหรอนี่ยังไม่ถึงครึ่งของฝีมือของฉันเลยนะฉันยังทำอร่อยกว่าตั้งเยอะเอาลวกมือไปหมดแล้วน่ะเออ ไม่ได้เรื่องเลยฉันขอไล่นายออกแล้วกันไปจะไปไหนก็ไปไปเก็บกระเป๋าได้เลย นี่มาเก็บแก้วโต๊ะสิบไปหน่อยแล้วฉันต้องแสดงฝีมือเองซะละน้อยดูถูกเกินไปละเชฟ Granny เชฟคุณยายที่ฝีมืออันดับหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ลางสังหรณ์วันนี้ไม่ดีเลย
น้อยแน่ฉันกลับมาแก้แค้นแกคุณยาย Granny บังอาจมาไล่ฉันออกเดี๋ยวต้องเจอเวทมนต์ของฉันหน่อยมามาดูกันยูจูดูดเวทมนต์คาถาอัญเชิญ อุ๊ยพวกเขาจะตีกันแล้วอ่ะ อะไรของแกเนี่ยฮะนี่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 อย่ามาพังร้านของฉันนะออกไปออกไปตอนนี้ทุกคนดุเดือดมากครับเจ้าของร้านปะทะลูกน้องเก่าเจอพลังของฉันนี่แน่ อะ น้อยฉันพลังเยอะกว่านี้ดิ ไม่เป็นไรหรอนี่แน่ เออ เออเอาไปอีกนี่ทำอะไรของแกเนี่ยบังอาจทำให้คุณยาย Granny โกรธเกือบเขาเกือบเกือบฉันจะดูดเลือดแกจนหมดตัวไปเลย <laughs>
นี่ครับทั้งหมดของร้านอาหารสุดป่วนของคุณยาย Granny ใครอยากมากินร้านนี้ก็เรียนเชิญได้เลย
อย่าลืมไปโพสต์ภาพตัวละคร The Sims กันนะครับ แล้วก็บอกพลังพิเศษของคุณมา พร้อมติดแฮชแท็กตามนี้เลย เพื่อลุ้นรับรางวัลจาก The Sims นะครับผม เริ่มกิจกรรม สิบหก กันยายน สิ้นสุดกิจกรรม ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ